ถึงแล้วค่ะ วิวหลักล้าน 500 บาทต่อคืน มีสวนมีแมกไม้ อุ้ยดีค่ะ ทะเลภูเขาเห็นหมดเลย โอ้ยชันมากค่ะทุกคน เดี๋ยวนะแนนจะให้ดูด้านบนที่เราขึ้นมาดู ขากลับมาสิทีเนี้ย ลาบส้มตำแกงหน่อไม้อาหารอีสานค่ะมีหมดเลยปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ กุ้งราดซอสมะขามเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ อีลาเป็นจังได สวัสดีค่ะ วันนี้แนนเช็คเอาท์แล้วนะคะ
ครับย้ายไปอยู่โน่นเหรอ
จะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมนี้ค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับอันนั้นก็รู้จักกันอยู่จ้า
โอเค เดี๋ยว The Boat House อยู่ตรงนี้ค่ะ แนนย้ายไปน่ะ ซอยนั้น ซอยเยื้องๆกันค่ะนี่ค่ะ
ข้ามเยื้องกัน
ฝั่งตรงข้ามเลย เบอร์โทรใครอยากมาพัก
เช็คอินมาแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ เข้าซอยมานะคะ ห้องข้างบนห้องของแนน เผื่อใครอยากมาพัก มีแมกไม้สวยจังเลยค่ะ นี่ ได้หาดกะตะ อันนั้นก็ The Boat House ใกล้กันมาก ดูระเบียงแนนซะก่อน ได้วิวภูเขาแล้วก็ทะเล หน้าบ้านมีแมกไม้สวยงาม Ocean View ทางขึ้นก็ไม่ได้สูงมากค่ะ กำลังดี เข้ามาก็ไม่น่ากลัวเพราะว่ามันไม่ได้ซอยลึก นี่ สู้ ได้เป่าผม เนี่ยค่ะ ดีค่ะ แยกที่อาบน้ำให้ต่างหากนะ I love it here. I like it. ห้องตรงนั้นจะได้วิวกว้างกว่านะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะได้รับลมดีกว่า แล้วก็ห้องใหญ่กว่า ดูใหม่กว่าด้วย วิวหลักล้าน 500 บาทต่อคืน มีสวนมีแมกไม้ อุ้ยดีค่ะ ทะเลภูเขาเห็นหมดเลย วันนี้นะคะเราจะขึ้นเขาไปทางพระใหญ่ค่ะ Where are we going today?
Let's start with Big Buddha.
Big Buddha? Cool.
Okay.
Do they have like a coffee cafe there, up there?
Yeah, I know a place here.
Yeah.
Are you hungry already?
A little bit. You have breakfast?
Not yet.
Okay, we can grab something.
Maybe after.
Yeah.
พระใหญ่ค่ะ
Daisies blooming, sundress swaying in the breeze. I can't stop staring. You've put a spell on me, and I hope that you never decide to set me free. The way you're moving has got me moving my own feet. The greatest feeling that I could ever dare to dream is you forever moving next to me. Let's not waste time or take this slow. We've got miles behind us, but miles to go. So let's just break this down.
Oh, before like tons of people.
Yeah, 100.
Yeah. เราจะเห็นวิวเมืองภูเก็ตนะคะ ด้านโน้นเดี๋ยวแนนถ่ายให้ดูข้างหลังพระใหญ่ สวยมากเลย อ๋อ แล้วเรียกว่าสีทอง สวยค่ะ สวยสวย ช่วงนี้ดีเลยไม่ค่อยมีคนมาแย่ง Still under construct ตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิวอีกค่ะ <laughs> แหลมพรหมเทพ right over there.
Mm,
Yes, there.
yeah. I know a very nice place with a very nice view.
Oh, cool. Where is it? ขาลงเราเดินลงอีกทางหนึ่งนะคะ อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เห็นแล้ว อยู่บนเขาโน
And I as one will always be better than two.
่
The leaves ain't waiting, their colors changing like the times. Your hand I'm taking, darling, would you be mine? And I hope you know I will love you for the rest of my life. Let's not waste time, oh, take this slow. We got miles behind us, but miles to go. So let's just break this down to the simplest truth. You and I as one will always be better than
บรรยากาศดีจังเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ขึ้นเขาลงป่ามา Phuket View Coffee and the Resort at เขาเป็นห้องพักด้านล่างค่ะ วิวเขาสวยมากเลยค่ะ คุ้มค่าที่ขึ้นมาประมาณ 15 นาทีค่ะ จากบิ๊กบุดดาจากตรงพระใหญ่ จัดเหมือนเดิมชาเขียว What you gonna have?
Red lemon soda.
ร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปนั่งข้างใน เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ
Thank you very much. Refreshing.
เขามาในขวดแบบนี้นะคะ ก็จะยังร้อนๆอยู่ค่ะ เขาเสิร์ฟอาหารด้วยนะคะ ที่นี่เย็นเขามีค็อกเทลมาตอนเย็นนะแนนว่าสวยเห็นวิวตรงโน้นเห็นไฟที่ฉลองเนาะ หาดฉลอง
And
You want some? No? น้องรูดี้ค่ะ น้องเป็นครูสอน freediving แนน เดี๋ยวแนนให้ IG น้องเขาไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครมาภูเก็ตแล้วก็อยากเรียนนะคะ
you follow me, huh?
ติดต่อน้องได้เลย ใช่ your Instagram ไว้
Hello guys, if you want to have a freediving course, you can contact me on my IG. Go have a look. I will take plenty of picture, plenty of video. Rudy_freediver.
Better than two.
Yeah.
Let's not waste time or take this slow. We've got miles behind us, but miles to go. So let's just break this down to the simplest truth. You and I as one will always be better than two. Yeah, you and I as one will always
เขาอยู่ติดท่าเทียบเรือเวลา
better than two.
ไปกระบี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Go to Hay Island, right? บรรยากาศดีค่ะทุกคน Sure, here. โอเค ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
กุ้งผัดมะขาม
กุ้งราดซอสมะขามเหรอ หรือกุ้งผัดซอสมะขาม ไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะเดี๋ยวบอกแต่ฝรั่งไปไทยยังไม่รู้ บรรยากาศดีค่ะ เขาอยู่ติดทะเล มองไปตรงนั้นเห็นท่าเรือฉลองเกาะพีพีไปเกาะราชาค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบที่นี่ หน้าตาแปลกๆค่ะ เป็นน้ำพริกกะปิมากกว่า นี่แต่กุ้งค่ะ กุ้งเน้นๆ กุ้งแห้งแซ่บเนาะ
Say, feel that bass. We gon' shake up this place. Say, pick up, pick up that pace. Yeah, we got no time to waste. Everybody say, feel that bass. Yeah, we gon' shake up this place. Yeah, pick up, pick up that pace. Yeah, we got no time to waste. Say, dreams to chase. Yeah, we ain't losing this race. Say, we got faith. Yeah, we know what it's gonna take. Ain't nobody gotta do for me what I do when I do it so beautifully.
แล้ว ถึงแล้ว
All I gotta stay is true to me.
ค่ะเย้
Yeah, stay winning is a mood to me.
อุ้ยชันมากเลยค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่อย่ามานะ มันมีอีกทางหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่เดินลงมา น้องเขาพาเหรอคะดีกว่านี้ใช่ไหม ง่ายกว่านี้ใช่ไหม ดูสิ ดูสิ คุณขาดิฉันเดินมา โอ้ยทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่ปะ
เนี่ยฝั่งนี้นะ
โอเคค่ะ ว้าว I love it already ที่เล็กๆให้แบบนั่ง สวัสดีค่ะ Where you wanna sit? Wow, look at this. ส้มตำยำสามอ่าวนะคะ search หา Google แล้วตาม Google มาเลย เขามีทางให้ลงไปหาดด้วยนะคะ เรานั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ วิวดีมากเลยค่ะ ร้านนี้ อยากให้มา อยากให้มา ง่ายแค่ขาลงเนี่ยค่ะ ขาขึ้นตายแล้ว โอ้ยชันมากค่ะทุกคน เดี๋ยวนะแนนจะให้ดูด้านบนที่เราขึ้นมา ดูดูดู ขากลับมาสิทีเนี้ย ขากลับเนี่ยป้าแย่แล้ว วู้ฮู้สะพานเล็กๆวู้
The view is so nice from here. Huh?
เหรอ เดี๋ยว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 จะขึ้นไป กระตาดน้อยค่ะ แนนพักอยู่ตรงนู้น วิว Nice view เหนื่อย
Thank you.
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ เราได้ต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บหมูเหรอแกงเปิดค่ะ แกงเปิด
ลาบปลาหมึก
ลาบปลาหมึกค่ะ
They cook fast, huh?
Yes. โอ้เพื่อนบ้านเสียงดังมากเลยค่ะ นี่นะคะทางขึ้นลงไม่ใช่ทางนั้นนะคะ เขามีบันไดให้อย่างสวยงาม อ้าวเมื่อกี้ฝนตกเหรอ โน่นห้อง ยังไม่ได้จ่ายค่าห้องก็เลยพักเซนี่สั่งส้มตำค่ะ ส้มตำยกล้อ
นะครับบริการถึงที่นะครับมาด้วยตัวเล็ก
สวัสดีค่ะ น้ำปลาร้ามาทำไม บอกว่าให้ถอนขนมาด้วย พร้อมกินทำไมยังไม่พร้อมกินเนี่ยฮะ ฮะปลาร้าใส่เสื้อวินเหรอลูก เข้าไปในเพจได้ส้มตำยกล้อ
กระตะนะ
กระตะค่ะ อยู่ที่กระตะ
ไม่ได้คิดค่าบริการนะครับส่งแถวกระตะกะลนครับผม
กัน นี่กินส้มตำทุกวัน วันนี้ได้ส้มตำได้แกงเปิดได้ไก่ย่าง ไหนเอาอันนี้เนาะนี่ค่ะ ได้แล้ว นี่พอแล้ว เอาน้อยๆ เดี๋ยวมาเอานานๆนะคะ เดี๋ยวมาเอาอีกนะคะ ไม่ต้องล้างไม่ต้อง ล้าง อร่อย หวานค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ได้ไปหลายทลาย ขอบคุณนะคะ <laughs> น่ารักจังเลย เดินกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะปลาร้า จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวใช้บริการอีกนะ